มหาวิทยาลัยศิลปากรจับมือเซ็นทรัลนครปฐมจัดงานศิลป์สร้างสรรค์สู่ชุมชนยั่งยืน SU X เซ็นทรัลนครปฐมเดินหน้าในการขับเคลื่อนงานศิลปะต่อยอดในเชิงธุรกิจกันค่ะโดยมหาวิทยาลัยศิลปากรจับมือศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครปฐมจัดงาน Grand Opening ศิลป์สร้างสรรค์สู่ชุมชนยั่งยืน SU X เซ็นทรัลนครปฐมนำโดยศาสตราจารย์ดร.ธนเศรษฐ์ ง้าวหิรัญพัฒน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยศิลปากรพร้อมด้วยคุณสุเมธจันทอินยงผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครปฐมภายในงานได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.สุมนสกลชัยอุปนายกสภามหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นประธานในพิธีเปิดงานพร้อมกันนี้ยังมีการบรรยายพิเศษโดยศาสตราจารย์ดร.สนิทอักษรแก้วกรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิในหัวข้อวิชาการเชิงพาณิชย์กลไกและโอกาสในการนำผลงานวิจัยไปต่อยอดเชิงธุรกิจภายในงานจัดให้มีแฟชั่นโชว์จากนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรนอกจากนี้ยังมีนิทรรศการผลงานศิลปะกิจกรรมเวิร์กช็อปการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์โครงการนี้จะเป็นการส่งเสริมบทบาทของมหาวิทยาลัยค่ะในการนำองค์ความรู้ศิลปะการออกแบบงานวิจัยนวัตกรรมและบริการวิชาการมาบูรณาการสู่พื้นที่สาธารณะโดยความร่วมมือกับภาคเอกชนค่ะโครงการศิลป์สร้างสรรค์สู่ชุมชนยั่งยืน SU X เซ็นทรัลนครปฐมเปิดให้เข้าชมตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ณบริเวณชั้น 3 โซนปฐมอาร์ตศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครปฐมเปิดให้เข้าชมฟรีทุกวันไม่เสียค่าใช้จ่ายกันค่ะแล้วอย่าลืมมาเสพงานศิลป์สร้างแรงบันดาลใจดีๆให้กับตัวเองกันค่ะ
การจัดการครั้งนี้นะครับก็ชื่อว่าศิลป์สร้างสรรค์สู่สังคมยั่งยืนนะครับก็เป็นงานที่ทางมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับร่วมกับทางเซ็นทรัลนครปฐมนะครับก็เราทำ MOU ร่วมกันนะครับตั้งแต่ 3 ธันวาคม 2517 นะครับในการที่จะ ทำงานร่วมกันระหว่างตัวมหาวิทยาลัยที่เรานำผลงานที่เป็นงานสร้างสรรค์งานนวัตกรรมงานวิจัยนะครับนำมาเผยแพร่สู่ชุมชนและสังคมนะครับก็ได้ทางร่วมมือกับทางเซ็นทรัลนะครับในการให้สถานที่นะครับและให้ความร่วมมือต่างๆนะครับในการที่นำผลงานของเรานะครับมาเผยแพร่ที่เซ็นทรัลนะครับก็จะมีงานเวียนอยู่นะครับไปเป็นระยะระยะนะครับก็ตัวงานที่ตั้งอยู่นี้ก็จะมีการ เป็นมีรอบของเดือนเช่นมีธีมของงานในแต่ละรอบนะครับในการที่จะ วนอยู่รอบๆในตลอดปีที่จะถึงนี้ครับในงานนี้นะครับก็จะมีผลงานที่มาจากมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับพวกผลงานสร้างสรรค์ผลงานวิจัยผลงานนวัตกรรมนะครับอย่างเช่นที่เห็นอยู่ก็เป็นภาพงานนะครับของตัวนักศึกษานะครับของคณาจารย์นะครับของตัวนักวิจัยนะครับแล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นงานวิจัยที่มาจากงานนวัตกรรมอาหารของมหาวิทยาลัยนะครับนอกจากนั้นก็จะมีผลงานอื่นๆที่จะมาแสดงในทีมถัดไปนะครับรวมถึงแล้วก็จะมีงานที่จะสอนให้กับบุคลากรหรือว่าตัว ผู้ปกครองนักเรียนภายนอกด้วยนะครับที่เป็นงานศิลปะนะครับ
นอกจากนี้นะฮะก็จะมีงานอื่นๆอีกหลังจากนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความงามเครื่องสำอางจากคณะเภสัชจากคณะวิทย์นะครับจะมีสินค้าการเกษตรสินค้าจากชุมชนที่เราไปขับเคลื่อนในแต่ละชุมชนไม่ว่าจะเป็นสมุทรสงครามนะครับ ราชบุรีนะครับเพชรบุรีนะครับแล้วก็พื้นที่อื่นๆนะครับก็จะเอาสินค้าชุมชนที่มีอัตลักษณ์แต่อย่างไรก็แล้วแต่มหาลัยนะครับก็จะคัดกรองผลงานเหล่านั้นก่อนนะครับโดยจะใช้แบรนด์หน้าอย่างเงี้ยแบรนด์ที่อยู่บนหน้าอกนะครับเป็น by ศิลปากรในการขับเคลื่อนหมายความว่าสินค้าทุกชิ้นที่จะมาขายตรงนี้นะครับก็จะได้รับการการันตีโดยมหาวิทยาลัยครับ
ตัวคาดหวังนะครับก็อยากจะให้ตัว ที่นี่นะครับเป็นตัวแสดงผลงานของมหาวิทยาลัยนะครับให้ทุกคนได้รู้จักตัวมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับรวมทั้งได้ร่วมมือกับเซ็นทรัลนะครับในการที่จะยกผลงานที่เราเป็นผลงานที่อยู่บนหิ้งนะครับสู่ห้างอย่างแท้จริงนะครับได้ให้เกิดประโยชน์กับชุมชนและสังคมแล้วก็ให้เห็นภาพมหาวิทยาลัยศิลปากรไม่ได้อยู่ในแต่เฉพาะการเรียนการสอนวิจัยเท่านั้นนะครับเรายังจะทำตัวที่จะเผยแพร่องค์ความรู้ต่างๆที่เรามีอยู่ให้กับสังคมได้เห็นนะครับถึงศักยภาพของตัวมหาวิทยาลัยของเราครับ
ก็อย่างที่ผมบอกครับคือผมไม่อยากให้ผลงานศิลปะใช่ไหมครับของทางเด็กนะครับหรือทางอาจารย์เนี่ยอยู่เฉพาะแค่ในชั้นเรียนอย่างเดียวนะครับในเมื่อเรามีสถานที่นะครับเรามีความหลากหลายของลูกค้าที่มาใช้บริการในศูนย์นะครับก็เลยอยากให้ลูกค้าของเราในความหลากหลายนะครับสามารถนะครับเห็นผลงานต่างๆในพื้นที่ของทางเซ็นทรัลเราได้
ก็เป็นลูกค้าของห้างนะครับก็เป็นศูนย์กลางแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่สำคัญที่เราเล็งก็คือเราเห็นข้างๆเนี่ยมีฮาร์เบอร์แลนด์แล้วก็มี ในเรื่องของโรงหนังใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นกลุ่มที่เราเจอมากเลยก็คือเด็กตัวเล็กๆนะครับที่มาเล่นตรงนี้เพราะฉะนั้นทุกช่วงเวลาตอนหลังเลิกเรียนเนี่ยก็จะมีคอร์สสั้นๆสำหรับเด็กราคาไม่แพงเลยฮะถ้าเทียบกับที่อื่นเนี่ยที่ศิลปากรเนี่ยมีพี่ๆแล้วก็เท่าที่ผมดูติดตามเนี่ยก็จะมีคนมาลงคอร์สเนี่ยเยอะมากในการที่จะทำพอร์ตของเด็กระดับ
ต้อง ครับ
อนุบาลแล้วก็จนถึงชั้นประถมนะครับนอกจากนี้นะครับในส่วนของ Food Innovation เนี่ยก็จะมีกิจกรรมถัดไปก็คือว่ามีการ ทำขนมโดยที่เป็นขนมที่มีความสวยงามแล้วก็มีรสชาติที่อร่อยนะครับก็จะมีทางดีเป็นความร่วมมือระหว่าง Food Science แล้วก็ทางคณะมัณฑนศิลป์ในการที่จะออกแบบ นอกจากนี้เดี๋ยวกิจกรรมถัดไปนะครับก็จะมีในเรื่องของจิวเวลรี่มีแฟชั่นโชว์ต่างๆที่จะจากภาควิชาต่างๆเนี่ยมานำเสนอนะครับก็ประมาณนี้ครับ
อยากจะให้ ทุกคนนะครับที่ได้ดูตรงนี้นะครับก็เรามีงานนะครับที่เป็นศิลปากร X กับเซ็นทรัลนครปฐมนะครับซึ่งก็อยากให้ ผู้คนทุกคนนะครับได้เข้ามาอย่างน้อยก็มาชมงานนะครับก็จะได้รับรู้ว่าตัวศิลปากรนะครับได้ทำอะไรบ้างนะครับให้ไปมีผลงานอะไรบ้างที่น่าสนใจครับทั้งงานวิจัยนวัตกรรมงานสร้างสรรค์ต่างๆนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับเราอยู่ที่นี่นะครับตอนนี้ก็1ปีนะครับอย่างน้อยและในอนาคตก็คิดว่าน่าจะมี ความร่วมมือกับทางเซ็นทรัลต่อไปด้วยนะครับ